สวัสดีครับชาวลัคนามีนและราศีมีนทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงของราศีมีนในช่วงเดือนเมษายน 2564 นะครับเป็นการทำนายรวมๆโดยทั่วๆไปไม่ใช่ทำนายดวงของใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นก็อาจจะมีทั้งที่ตรงบ้างและบางท่านก็อาจจะไม่ตรงก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับเดือนนี้ดาวพุธจะย้ายราศี2ครั้งนะครับจะย้ายราศีวันที่ 11 เมษายนครั้งหนึ่งและวันที่ 29 เมษายนอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนดาวศุกร์ก็จะย้ายในวันที่ 12 เมษายนและสำหรับวันที่ 14 เมษายนก็จะมีดาวย้าย 2 ดวงนะครับโดยดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษและดาวอังคารย้ายจากราศีพฤษภสู่ราศีมิถุนนะครับ สำหรับดาวที่ไม่มีการโยกย้ายราศีเลยก็มีอยู่ด้วยกัน 3 ดวงนะครับมีดาวพฤหัสดาวราหูแล้วก็ดาวเสาร์นะครับดาวประจำตัวหรือว่าดาวเจ้าเรือนราศีมีนก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสจรอยู่ที่ราศีกุมภพวินาศ ฟังดูแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเลยใช่ไหมครับวินาศในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นภพที่เสียภพที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับแล้วพอเราเข้าไปดูความหมายของคำว่าวินาศนะครับมันก็จะแปลว่าสูญเสียแตกดับสิ้นหวังถูกจองจำและความหมายทางด้านบวกของวินาศก็มีอยู่เหมือนกันนะครับก็แปลว่าปฏิภาณไหวพริบการอยู่เบื้องหลังการทำอะไรลับๆไม่เปิดเผยอะไรประมาณนี้นะครับฟังแล้วก็งงๆอยู่ดีนะครับ อยากยกตัวอย่างแบบนี้นะครับช่วงนี้ช่วงเดือนเมษายนโรงเรียนก็จะมีการสอบสอบเสร็จโรงเรียนก็จะปิดเทอมใช่ไหมครับปิดเทอมนะครับก็คือการอยู่เฉยๆฟังดูแล้วมันไม่ได้แย่เหมือนวินาศใช่ไหมครับบังเอิญช่วงนี้มันมีโควิดก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มากแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงปกตินักเรียนบางคนก็อาจจะไปเรียนซัมเมอร์บางคนก็อาจจะไปเข้าคอร์สไปเข้าแคมป์นั่นโน่นนี่นะครับหรือถ้าจะเปรียบกับกีฬาเอาเป็นกีฬาฟุตบอลแล้วกันนะครับสมมุติว่าเราดูกีฬาฟุตบอลไป มันก็จะแบ่งเป็น2ครึ่งใช่ไหมครับแข่งไปครึ่งแรก45นาทีแล้วก็หยุดพักครึ่งการหยุดพักครึ่งก็จะคล้ายๆกับโรงเรียนปิดเทอมมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรใช่ไหมครับหรือว่าในระหว่างที่เราลงแข่งเราอาจจะเป็นนักกีฬาตัวจริงแข่งไปสักพักหนึ่ง เราก็อาจจะถูกเปลี่ยนตัวออกเอาเพื่อนเราเข้าไปเล่นแทนการเปลี่ยนตัวออกพอเราถูกเปลี่ยนตัวออก เราก็ต้องมานั่งให้กำลังใจเพื่อนข้างสนามก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับฉะนั้นวินาศมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอย่างที่คิดนะครับ มันเป็นแค่สภาวะหนึ่งหยุดอยู่สงบสงบเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวต่อไปที่ดีขึ้นที่มั่นคงขึ้น ฉะนั้นขอให้ใช้ช่วงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอย่าไปวิตกอย่าไปกังวลจนเกินเหตุนะครับดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีกุมนะครับจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 27 เดือนกันยาสำหรับในช่วงแรก ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีมีนก็อาจจะรู้สึกไร้พลังเบื่อเบื่ออยากอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ชาวราศีมีนก็จะต้องลดบทบาทตัวเองลงมาบ้างนะครับช่วงนี้ชาวราศีมีนก็จะเข้าโหมดปิดทองหลังพระทำดีเสมอตัวแต่ถ้าทำผิดพลาดนี่ คูณ2นะครับช่วงนี้ชาวราศีมีนก็ต้องให้เวลากับตัวเองค้นหาตัวเองทบทวนตัวเองหรือว่าตั้งหลักเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเพื่อจะก้าวต่อไปในอนาคตฉะนั้นค้นหาเป้าหมายให้เจอ แล้วก็เตรียมความพร้อมบางท่านอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ชอบที่คิดว่าใช่บางท่านอาจจะไปเข้าคอร์สอบรมบางท่านอาจจะลงทะเบียนเรียนต่อเป็นเรื่องราวกันไปเลยก็แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนนะครับ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 เมษายนช่วงก่อนสงกรานต์นะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ จรมาอยู่ที่ราศีมีนที่ราศีเกิดทับลัคนา แม้ว่าชาวราศีมีนจะอยากอยู่เงียบๆไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากวุ่นวายกับใครแต่ก็ดูแล้วเหมือนกับว่าเรื่องก็จะเข้ามาหาตัวจนได้นะครับอารมณ์หลบแต่หลบไม่พ้นมีเกณฑ์ที่ญาติพี่น้องคู่ครองรวมถึงเพื่อนฝูงเอาเรื่องเอาปัญหามาให้ชาวราศีมีนช่วยแก้ไขแต่อย่างที่บอกนะครับเป็นแค่ที่ปรึกษาหรือผู้อยู่เบื้องหลังน่าจะดีกว่าออกหน้านะครับ การงานนะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพฤหัสเป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวนะครับดาวพฤหัสจรอยู่ที่ราศีกุมภพวินาศก็ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้บังคับบัญชา หรือว่าเพื่อนร่วมงานลูกค้าที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฉะนั้นจะติดต่ออะไรจะดีลกับใครถ้ามีตัวช่วยก็ใช้ตัวช่วยไปก่อนนะครับอย่าออกหน้ามากปกติเราจะคุ้นเคยกับการทำอะไรถ้าต้องการประสิทธิภาพประสิทธิผลแบบไวๆเร็วๆแบบจับต้องได้ต้องทำงานเชิงรุกแต่พอดาวการงานจรอยู่ในภพวินาศ ลองเปลี่ยนมาทำงานเชิงรับดูบ้างช่วงนี้ก็น่าจะส่งผลดีนะครับแต่ถ้าใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับวินาศเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาทำงานลับๆทำงานอยู่เบื้องหลังทำงานเสริมทำงานพิเศษก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับหรือว่าอีกในหนึ่งก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายในเรื่องของงานมีการปรับปรุงผังองค์กรอาจจะโยกย้ายข้ามแผนกโยกย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งย้ายจากสาขาหนึ่งไปอยู่อีกสาขาหนึ่งก็เป็นได้นะครับ การเงินนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวอังคารนะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่14เมษายนดาวอังคารจรอยู่ที่ราศีพฤษภภพสหัชชะอังคารที่ราศีพฤษภเป็นประเป็นราชาโชคนะครับดาวอังคารกุมอยู่กับราหูราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศมีเกณฑ์ใช้เงินลงทุนการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆอาจจะร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนเพื่อนฝูงมีการหมุนเงินต้องวางแผนการใช้จ่ายการลงทุนให้ดีนะครับ ถ้าไม่วางแผนหรือว่าวางแผนไม่ดีก็มีเกณฑ์ที่เงินจะช็อตหมุนเงินไม่ทันได้ด้วยเหมือนกัน และการร่วมหุ้นลงทุนเอกสารต่างๆเงื่อนไขข้อตกลงการร่วมหุ้นการร่วมทุนต้องดูให้ดีนะครับดูให้ละเอียดพลาดพลั้งไปอาจเสียรู้เสียเปรียบได้ด้วยเหมือนกันนะครับหลังจากวันที่14เมษายนเป็นต้นไปนะครับดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษภพกดุมภะนะครับดาวอาทิตย์เป็นอุดดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอริดาวศุกร์เป็นประดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนมรณะแล้วก็ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับก็มีเกณฑ์ลงทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนทำธุรกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ธุรกรรมนี้อาจจะร่วมกับเพื่อนเกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมกับคนในครอบครัวอาจเป็นเหตุให้ต้องก่อหนี้กู้หนี้ยืมสินจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินก็ย้ายจากราศีพฤษภสู่ราศีมิถุนภพพันธุนะครับดาวอังคารกับดาวพุธสลับเรือนกันเป็นอนุเกษตรแม้จะมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินออกไปค่อนข้างมากแต่ก็ยังสามารถบริหารจัดการได้ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไปนะครับ นอกจากนั้นดาวเสาร์นะครับ จรเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมังกรแม้ว่าดาวพฤหัสจะอยู่ในภพที่เสียแต่ดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรก็ให้คุณแก่ชาวราศีมีนอย่างเต็มที่แม้ต้องเครียดต้องเหนื่อยต้องกดดันแต่สุดท้ายแล้วก็จะสามารถผ่านพ้นก้าวข้ามปัญหาไปได้นะครับ สุขภาพนะครับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวหรือว่าเป็นตนุรักษ์จรเข้ามาอยู่ที่ราศีกุมภพวินาศโดยจรมาตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคมแล้วนะครับ ก็ต้องระมัดระวังการเจ็บไข้ไม่สบายทั้งของตัวเองและของผู้หลักผู้ใหญ่ โรคที่ต้องระมัดระวังก็อาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับหัวใจกระเพาะอาหารปอดไตอะไรประมาณนี้นะครับ ความรักนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวพุธนะครับช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 เมษายนดาวพุธจรอยู่ที่ราศีมีนทับลัคนานะครับดาวพุธกุมอยู่กับดาวอาทิตย์และก็ดาวศุกร์อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอริศุกร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชมรณะ ช่วงนี้ชาวราศีมีนจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามบางครั้งคนที่คบกันเป็นเพื่อนอาจเลื่อนสถานะกลายมาเป็นแฟนมาเป็นคนรัก หรือไม่ก็อาจจะเพื่อนแนะนำเพื่อนของเพื่อนให้รู้จักอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะครับแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับช่วงนี้ชาวราศีมีนอาจจะดูเหมือนเล่นตัวคบเล่นๆคบเผื่อเลือกสุดท้ายแฟนก็ไม่ได้เพื่อนก็ไม่คบฉะนั้นดูดีๆนะครับส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วคู่ก็จะค่อนข้างเอาอกเอาใจตามอกตามใจอารมณ์ว่าไงว่าตามกันไปไหนไปกันกินไหนกินกันอะไรประมาณนี้นะครับพอวันที่ 11 วันที่ 12 แล้วก็วันที่ 14 เมษายนนะครับดาวพุธดาวศุกร์และก็ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษภพการเงินนะครับ ดาวศุกร์ที่ราศีเมษเป็นประดาวอาทิตย์เป็นอุดนะครับและวันเดียวกันนะครับวันที่ 14 เมษายนดาวอังคารก็ย้ายจากราศีพฤษภสู่ราศีมิถุนภพพันธุนะครับ อังคารกับพุธสลับเรือนกันนะครับพุธซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองความรักก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับดาวพุธกุมกับดาวอาทิตย์ดาวศุกร์แล้วก็มีมฤตยูร่วมด้วยนะครับอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอริศุกร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชมรณะฉะนั้นช่วงหลังสงกรานต์ก็มีเกณฑ์ขัดแย้งกระทบกระทั่งกันอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอริมีกำลังเป็นอุดถ้ามีปากเสียงกระทบกระทั่งก็อาจจะถึงขั้นรุนแรงพอสมควรเลยนะครับแต่ก็คิดว่ายังสามารถเคลียร์กันได้ปรับความเข้าใจกันได้ไม่ยากนักนะครับเนื่องจากว่าดาวพุธมีกำลังที่ดีเป็นอนุเกษตรนะครับพุธกับอังคารสลับเรือนกันฉะนั้นชาวราศีมีนก็ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไปนะครับพอที่ 29 เมษายนดาวพุธก็ย้ายจากราศีเมษสู่ราศีพฤษภภพสหัชชะนะครับดาวพุธก็จะไปกุมอยู่กับดาวราหูนะครับพุธกับราหูนี่เป็นคู่ศัตรูนะครับและราหูก็มาจากเรือนวินาศช่วงนี้อาจมีเกณฑ์ขัดแย้งกระทบกระทั่งอาจจะมาจากการสื่อสารการเข้าใจผิดหรือว่าเพื่อนฝูงเป็นเหตุก็เป็นได้นะครับและที่สำคัญดาวพุธก็ไม่ได้เป็นอนุเกษตรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ โชคลาภนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์จรเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมังกรส่งผลให้โชคลาภของชาวราศีมีนเข้มแข็งมั่นคงแต่แบบค่อยเป็นค่อยไปไม่หวือหวามากนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีมีนก้าวข้ามทุกปัญหาอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาได้โดยง่ายและมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนของเดือนเมษายน 2564 นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ